สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องใน Facebook YouTube และ TikTok ครับ วันนี้ผมพามาชมครับ Nissan Big M ครับตอนเดียวครับคันนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบคันนะครับ รอบคันครับสีสวยนะครับสีทำใหม่ทั้งคันครับ คัสซีสวยนะครับไม่ผุไม่ดามไหนดูคัสซีกันครับ แหมคัสซีสวยครับ เห็นไหมครับ ไม่มีดามนะครับ ทั้งข้างนอกข้างในนะครับดูได้ครับ คัสซีสวยครับ กระบะก็เป็นแม็กไลเนอร์ครับ ไม่ผุนะครับกระบะไม่ผุยางก็โอเคครับใช้ได้ครับ มาดูข้างล่างครับ นะครับ พื้นกระบะสวยครับไม่ผุ โดยรวมโอเคครับรถคันนี้ครับ ช่วงล่างขับดีนะครับพวงมาลัยนิ่งครับไม่สายไม่ร่อนครับ รอบคันนะครับ อันนี้ผมซื้อนะเก็บตกแต่งเก็บรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมนะครับ ให้รถดูดีสวยขึ้นครับ ทีนี้แอร์มีลมนะครับ นี่ครับ โดยรวมนอกสภาพครับ ภาษีคันนี้นะครับขาดสามตุลาหกห้านะครับยังไม่ได้ต่อนะครับ เพิ่งได้รถมานะครับ ต่อไปเรามาดูเครื่องครับ เครื่องครับ นี่เป็นภายในครับ ประมาณนี้ครับภายในโอเคนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเบาะนะครับเบาะนี้มันทรงไม่เสียนะครับคอผ้าแดงมาคุมไว้นะครับ ผ้าแดงมาคุมไว้ครับมีนิดหน่อยครับเนี่ย เดี๋ยวเอาไปให้ช่าง เขาทำให้นะครับ ตอนนี้ให้พี่น้องได้ดูกันครับภายในครับต่อไปดูเครื่องติดเครื่องเลยนะครับ เครื่องติดแล้วนะครับ ต่อไปเปิดฝากระโปรงนะครับ เครื่องไม่ไอนะครับ เครื่องปกติครับ ให้ชัวร์เปิดนี่นะครับ ผมเพิ่งวิ่งมาจากอุดรนะครับ จากอุดรมาบ้านผือครับมาใหม่ๆ มาน้ำครับ น้ำวนปกติครับ น้ำปกติเลยครับ โดยรวมแล้วโอเคครับ รถก็ได้เดิมนะครับ สีทำใหม่รถเมชนนะครับ เลขคัสซีเลขเครื่องนะครับยังอยู่ ดูเลขคัสซีครับ เลขคัสซีตรงเล่มนะครับ ไปดูเพจครับ เพจครับ เพจไม่เคยแกะนะครับ เพจไม่เคยแกะไปเลขเครื่องครับ เลขเครื่องที่สวยครับดูเลยครับ การันตีรับผิดชอบการโอนแน่นอนครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับศูนย์ แปด เก้าครับห้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่งนะครับดูรถได้ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับอันนี้ครับ รถสวยครับพี่น้องครับโอเคครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ